อากาศครึ้มๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็ได้ เช้ามาอากาศครึ้มๆ ฟืนใส่เตา โอ้ย อย่ามอดเด้อไฟ เอาถ่านใส่แกมนำอยู่นี่ ควันอุดเต้าจั่งซี้เนาะมื้อนี้ ข้าวเย็นใส่นำมื้อนี้ มาข้าวสองถ้วย ข้าวเย็นใส่นำ ตื่นเช้ามาก็ทำกินประจำวันนี่แหละ ชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก นึ่งข้าวอีกตามเดิมล่ะพี่น้อง ภาพส่ำนี้ก็เบิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ย อาสะเซ็งอาสะเบื่อเด้อ นั่นก็ทำกินกิจประจำวันเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวัน ก็ต้องนึ่งข้าว เป่าไฟ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากล่ะพี่น้อง เอ้า คือบ่อันนั้นมื้อนี้ อากาศครึ้มก็ไฟก็ครึ้มนำเนาะมื้อนี้ ไฟคือบ่ลุกดีมื้อนี้ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่ใต้เถียงนา ในเถียงนาครึ้มๆ อยู่นี่แหละ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้คือครึ้มแท้บุ ฝนสิรินบ่ ฝนสิตกบ่พี่น้อง อากาศครึ้มๆ แต่เช้าแฮงมื้อนี้ ส่ำนี้ก่อนนะจ้า พี่น้อง สวัสดีค่ะ